เป็นยังไงบ้างครับ ผ่านมา เก้า ปีที่ใช้เขาเพชร
ก็ให้ให้ภาพมันเล่าเนาะ
อ่าอ่าอย่างเนี้ย
<laughs> ดูดูดูได้เลยว่าคือ
มันเป็นยังไง
มันก็อย่างที่เห็นเนี่ยเพื่อนบ้านมาเห็นนะเนาะ
อืม อืม
ก็จะทำไมสวนนี้ ไม่เห็น
โทรมเลยอ่า
เหมือนใช่
สวัสดีครับ ผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับ มาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัด ผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กิมแรงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้มากับปุ๋ยมูลค้างคาวเขาเพชรครับ แล้วก็ฮอร์โมน เค วัน เค ทู เค ทรี ครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้อยู่ในสวนพี่เล็กครับ พี่เล็กแนะนำตัวหน่อยครับ พี่เล็กชื่ออะไรครับ
พี่เล็กยิ่งลักษณ์อินทรสุวรรณค่ะอยู่ห้วงน้ำขาวค่ะ
อ่า วังน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ค่ะ
ซึ่งนะครับนะต้องบอกว่าสวนนี้นะครับต้องเอ่อใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวเขาเพชรเนี่ยมาเป็นเวลา แปด ปีแล้วนะโดยประมาณตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ที่เรามาถ่ายเนาะตอนนั้นพี่เล็กใช้อยู่ประมาณ
ใช่
สาม ปีนะ
ใช่
แล้วก็ปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก นะครับปีนี้เป็นเวลา แปด ปีแล้วนะครับซึ่งใช้มาต่อเนื่องนะพี่เล็กเนาะ
จ้ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดครับแปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่เราเคยถ่ายไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้ทุเรียนอายุสักประมาณกี่ปีแล้วครับพี่เล็ก
กี่ปีแล้วนะ
เก้า ปี
ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่าเก้าปีนะครับพอพี่เล็กใช้กันมาตั้งแต่แรก แล้วต้องบอกว่าปีนี้นะครับพี่เล็กกำลังจะตัดทุเรียนแล้ว ต้องบอกว่าโดยที่ผ่านมาเนี่ย พี่เล็กเนี่ยไว้ทุเรียนเนี่ยลูกเยอะตลอดเลยนะครับ ก็เป็นหลักร้อย แล้วปีนี้พี่เล็กไว้เป็นหลักร้อยไหมครับ
ใช่
เป็น
ถึง
เป็นหลักร้อย
ใช่เพราะ
แล้วเป็นงี้เป็นไงบ้างครับ
เพราะว่าทำไม่ร้อยไม่ได้ไม่ร้อยมันมันจะใหญ่
อืม ใช่ครับ ดังนั้นปีนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวสอบถามพี่เล็กหน่อยครับ หลังจากที่พี่เล็กใช้มาเป็นเวลา เก้า ปีแล้ว ต้นทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อยไปเลยครับ
ก็มันก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมอะเนาะอย่างที่เห็นเนี่ย
อ่า ใช่ ตั้งแต่วันนั้นเนาะที่พี่เล็กบอกว่า เจอปุ๋ยเขาก็หลอกมาเรื่อย
ใช่
จนมาเปลี่ยนมาใช้เขาอ่า
โดนหลอกมา ตลอด
ตอนนี้มาใช้เขาเพชร เก้า ปีแล้วที่ผ่านมาต้นก็ยังดีอยู่
ใช่
ลูกก็ยังดกอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ใช่
ผลิตภัณฑ์ ห้าตัวเนี้ยพี่เล็กใช้ครบทุกตัวไหมครับ
จ้ะใช่
ครบทุกตัว
ค่ะ
อ่า ครบทุกตัวนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดต้องถามพี่เล็ก ตอนเนี้ยที่เขาเจอปัญหากันนะครับ ในเรื่องของต้นโทรมมีปัญหากันตายกันยกสวนเลยทำสารหนักนู่นนี่นั่น ของพี่เล็กนี่ทำสารไหมครับ
ทำค่ะ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาทำทุกปีไหมครับ
ทำทุกปีค่ะ
แต่ว่าปีนี้ต้นเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านมา เก้า ปีที่ใช้เขาเพชร
ก็ ให้ให้ภาพมันเล่าเนาะ
อ่า อ่า อย่างเนี้ย
<laughs> ดูดูดูได้เลยว่าคือ
มันเป็นยังไง
มันก็อย่างที่เห็นเนี่ย
อืม อ่า นะครับ เมื่อ หกหนึ่ง เป็นยังไง ปีนี้ หกหก แล้ว ใช้ปุ๋ยเขาเพชรมา แล้วก็ฮอร์โมน เค วัน เค ทู ทุกตัวเลย แต่คราวนี้ก่อนที่จะเข้าไปดูผมถามพี่เล็กนิดนึง โดยปกติแล้วเนี่ย เอ่ ในเรื่องของการออกดอกอะไรต่างๆเนี่ยพี่เล็กใช้สามสี่ห้าด้วยไหมครับ
ใช้ค่ะ
อ๋อแล้วเห็นเขาเปรียบเทียบกันสามสี่ห้ากับแปดยี่สี่เนี่ยไอตัวสามสี่ห้านี่สามารถช่วยออกดอกได้จริงไหมครับพี่เล็กจากที่พี่เล็ก
จริงค่ะ เพราะพี่ไม่ได้ใช้แปดยี่สี่มาหลายปีแล้วน่ะ
อ๋อนี่ยืนยันจากพี่เล็กนะครับซึ่งใช้มาแล้วเก้า แปด เก้าปีนะครับยืนยันว่าใช้ตัวสามสี่ห้าช่วยออกดอกได้และที่สำคัญนะครับพี่เล็กก็ใช้ฮอร์โมน เค ทู ด้วยในเรื่องของการออกดอกนะครับอ่ะเมื่อออกดอกเสร็จแล้ว ในเรื่องของการขยายผลตอนนี้พี่เล็กก็ใส่สามสี่ห้าด้วย
ค่ะ
นะครับถามนิดนึงพี่เล็กต้นหนึ่งนี่พี่เล็กใส่เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
สามสี่ห้าต้นหนึ่งประมาณ
สักประมาณสองกิโล
พี่เล็กใส่กี่วันครั้งครับเป็นความรู้นิดนึง
ก็สักประมาณ ไม่ถึงครึ่งเดือน
อ๋อก็จะประมาณสักสิบห้าวันสิบห้าวันโดยประมาณ
ใช่ เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยเราใส่เยอะไม่ได้
อ่าแต่ว่าพี่เล็กจะใส่น้อยใส่บ่อย
ใช่
อ่านี่จะเป็นสูตรในการใส่นะครับแล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยก็ฉีดนะครับทางใบจะเป็น เค ทู ช่วยในเรื่องของการอ่าหลุดร่วงของลูกแล้วก็บำรุงดอกในเรื่องของผลอ่อนแล้วก็ เค ที สาม ช่วยในเรื่องของการขยายผล อ่ะดังนั้นนะครับอยากให้พี่เล็กนะครับบอกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินชมสวนของพี่เล็กกันนะครับอยากพี่เล็ก
อืม
บอกนิดนึงครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้ที่ใช้อยู่ประทับใจเป็นยังไงบ้างครับพี่เล็กครับ
ค่ะ ก็ประทับใจมาก
อืม
เพราะว่า แล้วก็เพื่อนบ้านมาเห็นนะเนาะ
อืม
ก็จะทำไมสวนนี้ ไม่เห็นเหมือน
โทรมเลยอ่า
ใช่ โดย โดย โดยรวมใน ในพื้นที่ตำบลห่วงน้ำขาวกับอ่าวใหญ่เนี่ย
อืม
เขา เขาก็จะ คือเหมือนเห็นแล้วก็ ทำไมเขาทำใบได้ ได้ขนาดเลี้ยงลูกขนาดนี้ก็ยัง
อ่า
ยัง
ใบยังดีอยู่เพราะว่าตอนนี้ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยใบเขาจะเสีย
ใช่ ใช่ ทั่วไปใบเห็นแต่ลูกเนาะเห็นแต่ลูกใบไม่มี
อ่า แล้วก็ใบไม่ดีแล้วก็เป็นโรคกันเยอะแต่ของพี่เล็กก็ยังดีอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็ดินเนี่ยต้องบอกได้เลยถ้าสังเกตให้น้ำเนี่ยน้ำไม่มีออกจากโคนเลย
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นยังไงได้ผลจริงไหมเดี๋ยวเราเดินดูเลยครับ อันนี้จะให้ดูส่วน ใบของพี่เล็กก่อนเนาะว่าใบจะดีแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าซูมกันไปทางนู้นเลยอ่ะก็คือมันดีกันหมดเลยนะครับใบเนี่ยจะดีหมดทั้งแถวเลยเดี๋ยวเราจะเอาโดรนเก็บให้ทุกท่านดูด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะครับต้นนี้เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเราให้ดูใบก่อนนะครับนี่ใบเพิ่งผ่านใบอ่อนมานะครับแต่ต้องบอกว่าของพี่เล็กเนี่ยจะไม่มีการกดใบไม่มีการกดยอดคือส่งยอดนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราจะไม่ให้ใบใหญ่จัดเพราะว่าเราจะตัดลูกแล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันข้างในครับเป็นยังไงครับ นะครับ นี่ฮะ ดกมากอันนี้ก็ประมาณร้อยสามสิบได้ครับร้อยสามสิบลูกนี่ไว้หลักร้อยมาโดยตลอด สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับหลักร้อยตลอดเลย นะครับ ดกมากๆ โอเคครับต้นนี้หนึ่งร้อยสิบห้าลูกครับนะฮะก็ต้องบอกว่าหลักร้อยทุกต้นนะครับอายุทุเรียนประมาณเก้าปีนะครับใช้ปุ๋ยเขาเพชรเขาเพชรเนี่ยมาแปดปีทั้งปุ๋ยเขาเพชรหกสามเร่งต้นฟื้นต้นทุเรียนเล็กนะครับหรือว่าทุเรียนทำใบต้นป่วยใช้หกสามครับส่วนสาม สี่ ห้าเนี่ยจะเร่งดอกขยายผลนะครับซึ่งตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าขยายผลเต็มๆครับแล้วฮอร์โมนเนี่ย เค วัน ทำใบ เค ทู ทำดอกนะครับขั้วเหนียวนะครับผลอ่อนแล้วก็ เค ที สาม ขยายผลเข้าสีนะครับ นี่นี่พวงหมดเลยนะพวงสองพวงสามพวงสองพวงสามต้นนี้อยู่ที่เก้าสิบลูกนะครับ นี่เก้าสิบลูกมีแท็กอยู่ตรงนี้เก้าสิบลูก นี่ฮะแต่ว่าเป็นพวงหมดเลย นะเป็นพวงหมดเลยครับ ไอ้ที่เห็นข้างบนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นยอดไม้กวาดนะครับลมแรงนะครับ ลมแรงแล้วทำให้ยอดเนี่ยโดนใบอ่าโดนลมแรงครับทำให้ใบหลุดนะครับจริงๆไม่ได้เกิดจากอะไรหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะว่าสังเกตจากสังเกตจากใบนะครับถ้ามองทะลุไปเนี่ย นะมีกระสอบสามสี่ห้าอยู่ด้วยเนี่ยครับสวยทุกต้น นะครับดูจากกระสอบสามสี่ห้านะครับตรงนี้สวยทุกต้นคือใบดีแปดปีใช้ยังไงใบก็ยังดีอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูหลายๆต้น เดี๋ยวเราจะให้ดูจากดินเลยนะครับว่าไม่มีปุ๋ยเคมีเลยนะครับ นี่ฮะที่ดินไม่มีปุ๋ยเคมีเลยนะครับถ้าเป็นปุ๋ยมีเคมีจะมีเม็ดสีสีนะครับนะครับแล้วก็ดูที่โคนต้นไม่มีการเน่านะครับแล้วก็ดูผลนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะดูผลของ ของลูกว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับใหญ่มากนะครับนี่นี่สามลูกนะ สามลูกต้องดึงอาหารกันสุดๆแต่ปุ๋ยตัวนี้สามารถใส่เพิ่มใส่ได้ตลอดนะครับไม่มีผลเสียต่อดินนะครับก็เลยทำให้ผลเนี่ยสามารถขยายได้ต่อเนื่องหนามสวยหนามดีหนามถี่นะครับลูกโตนะครับรสชาติดีนะครับเพราะเป็นขี้ค้างคาวและลดปัญหาทุเรียนรากเน่านะครับโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยเป็นสายพันธุ์พิเศษนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นงานวิจัยของเราโดยเฉพาะนะครับ นะฮะ นะครับนี่ครับว่าไม่มีต้นป่วยแล้วก็ไม่ได้มีต้นเป็นโรคเลยนะครับ อ่านี่ครับใบสวยนะครับยืนยันการใช้ นะครับมาไม่ต่ำกว่า แปดปีครับ นะฮะดังนั้นนะครับนะก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับที่ให้มาถ่ายวันนี้ยังเป็นลูกค้าที่น่ารักเป็นครอบครัวของเขาเพชรมาเป็นเวลาแปดปีนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับสวัสดีครับ